โอเคครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายเลยครับ ของการอ่าน Price Action นะครับ เบื้องต้นนะครับ โชคดีพอดีเลยนะครับ ได้จบในวันนี้นะครับ ในวันศุกร์เลยนะครับ ก็คือการหาจุดปิดออเดอร์ครับทุกคน หลังจากที่เราหาแนวรับแนวต้านสำคัญได้แล้ว โดยการหาจาก time frame ใหญ่เป็น time frame เล็กแล้วตีเส้นนะครับ ให้มันดูว่ามันมาซ้ำกันตรงไหนบ้าง เราก็จะเจอจุดออกออเดอร์นะครับ ก็คือ supply หรือไส้เทียนของ time frame ใหญ่ที่เป็นแนวรับแนวต้านที่ทับซ้อนกันเยอะๆนะครับ เราเรียกแนวรับแนวต้านเหล่านี้ว่าแนวต้านสำคัญ เพราะว่ามีการซื้อขายในปริมาณที่สูงมากกว่าแนวรับแนวต้านปกตินะครับ แล้วเราก็รู้แล้วว่ากับดักของตลาดเนี่ยมีกับดักแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญ กับดักแท่งเทียนอดีตและแท่งเทียนปัจจุบัน กับดักเวลา แล้วก็กับดักข่าวและเครื่องมือ หลังจากเรารู้หมดแล้วนะครับ เราก็มาคิดว่าเราจะออกออเดอร์ตรงไหนดีนะครับ เราก็รู้แล้วเราจะออกตรงไหนนะครับ แต่ทีนี้เราจะปิดตรงไหนล่ะนะครับ การปิดออเดอร์ครับ จดครับ จดครับ จุดปิดออเดอร์นะครับ ที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือไส้เทียน ของแท่งก่อนหน้า ที่เป็นไส้เทียนของแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ จะทำให้คุณได้กำไรมากที่สุด แต่เป็นแนวรับแนวต้านสำคัญใน Time Frame ที่เล็กลงมาจาก Time Frame ที่คุณใช้ออกออเดอร์ เช่นตอนนี้เราดู Time Frame H4 ในการออกออเดอร์จากแนวรับแนวต้านสำคัญในไส้เทียนโซนนิ่งนั้นแล้ว เราจะไปดูจุด TP ที่ Time Frame H1 ที่แนวรับแนวต้านสำคัญนะครับทำไมถึงใช้คำว่าแนวรับแนวต้านสำคัญ แต่ไม่ได้ใช้คำว่าแท่งเทียนก่อนหน้าแล้วเหมือน basic เพราะว่าถ้าเกิดใช้แค่ไส้เทียนของแท่งก่อนหน้า จาก H4 ที่เป็น Time Frame ใหญ่ที่คุณออกออเดอร์ แล้วคุณไปปิดที่ไส้ H1 ที่ใกล้ที่สุด คุณจะได้กำไรน้อยต่อ1ไม้ เพราะมันอยู่ใกล้มาก แต่ถ้าคุณตีเส้นแนวรับแนวต้านสำคัญแล้วจบไปแล้วเนี่ย คุณจะเจอไส้เทียนของ Time Frame ที่เล็กลงมาที่อยู่ไกล เพราะว่ามันเกิดจากแนวรับแนวต้านสำคัญ และไส้เทียนมันจะไปอยู่ไกลขึ้นทำให้จุดปิดของคุณไม่ว่าจะเป็นไม้ buy หรือไม้ sell อยู่ไกลขึ้น เพราะฉะนั้นเราจะไม่ปิดออเดอร์ที่แนวรับแนวต้านไม่สำคัญ ไส้เทียนของแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญ เราจะมองผ่านไปเลย เพราะว่ากราฟชนต้องผ่าน ต้านต้องผ่านรับต้องผ่าน เพราะฉะนั้นเราจึงไปปิดที่ไส้เทียนของ time frame ที่เล็กลงมากว่าไส้เทียนของที่เราออกออเดอร์ เราออกออเดอร์ H4 ก็จริงนะครับ แต่เราออกออเดอร์มาจากไส้เทียนของโซนนิ่งของแนวรับแนวต้านสำคัญ และเป็นโซนนิ่งของ supply zone นะครับ ที่เป็น supply zone ของแนวรับแนวต้านสำคัญนั้นๆ เราจึงเลือกไปปิดที่ time frame ที่เล็กลงมานะครับ จาก time frame ที่เราเปิด H4 ปิด H1 แต่เราไม่ใช่จะไปปิดไส้ไหนก็ได้ ไม่ได้จะไปปิดไส้ที่ใกล้ที่สุด เพราะเราไม่ได้ต้องการที่จะ cut ไม้นะครับแต่เราต้องการที่จะทำกำไร เพราะฉะนั้นเราจึงเลือกไปปิดที่ไส้เทียนที่เป็นไส้เทียนของแนวรับแนวต้านสำคัญที่อยู่ใน time frame ที่เล็กลงมา จะทำให้เราได้กำไรที่เยอะขึ้น เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ถ้าเข้าใจพิมพ์คำว่าเข้าใจครับทุกคน เข้าใจไหมครับ เช่นดูนะครับ นี่ H4 นะครับ เราไปดู H1 เราก็จะเจอว่า โอ้ นี่พอ H1 เป็นอย่างนี้นะ ถ้าฉันได้ไม้ buy นี้มานะ ฉันจะไปปิดที่ sell 2049 ตรงนี้เลย ทำไมเป็นงั้นล่ะ จดครับ กฎเดียวกับ hedging ครับ เปิด buy เท่ากับปิด sell เปิด sell เท่ากับปิด buy จดครับ เปิด buy เท่ากับปิด sell เปิด sell เท่ากับปิด buy เพราะฉะนั้นปิด buy เท่ากับเปิด sell ปิด sell เท่ากับเปิด buy 4 ข้อนะครับ จดไปนะครับ ข้อ 1 เปิด buy เท่ากับปิด sell เปิด sell เท่ากับปิด buy ปิด buy เท่ากับเปิด sell ปิด sell เท่ากับเปิด buy เพราะฉะนั้นจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy จุดปิดที่ดีที่สุดก็คือจุดออกออเดอร์ฝั่ง sell จุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell จุดปิดที่ดีที่สุดก็คือจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy นึกออกยัง นึกออกยัง เข้าใจยังครับ เข้าใจยัง เข้าใจยังครับ เข้าใจไหมเห็นภาพเลยไหมชัดเลยไหมเรียนกันมายากๆเนี่ย3 วันเนี่ยเพื่อที่จะมาเอาอะไรง่ายๆแค่นี้แต่ถ้าเกิดไม่ได้เรียนมาเนี่ยจะไม่เข้าใจเลยในสิ่งที่ผมพูด เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องไม้ hedging ที่มันมีเท่ากันอยู่ ผมถึงถือว่ามันเป็น balance ไปแล้ว ถือว่ามันปิดไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันล็อกกันแล้วอยู่แค่นั้นแหละ ไม่มีไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ถ้าเห็นภาพชัดขึ้นนะครับ พิมพ์คำว่าชัดขึ้น หรือคำว่าชัดก็ได้ครับ ไม่ใช่พี่ชัดบอดี้สแลมนะครับ ชัดเฉยๆนะครับ ชัดนะครับ ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell จุดปิดที่ดีที่สุดก็คือจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy ก็คือจุดปิดฝั่ง sell ส่วนจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy จุดปิดที่ดีที่สุดก็คือจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell นะครับ อันนี้แหละครับคือพื้นฐานของ hedging แค่เป็นการเปิดและปิด ส่วน hedging คือการเปิดและเปิด เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell ก็ไปปิดที่จุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy จุดเปิดออเดอร์ฝั่ง buy ก็ไปปิดที่จุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell แค่ time frame จะต้องเป็น time frame ที่เล็กกว่าจุดที่ออกออเดอร์ตอนที่เปิดไม้ จุดปิดจะต้องปิดใน time frame ที่เล็กกว่าเสมอ นะครับ ชัดไหมครับ ชัดเจนนะ ชัดเจน นะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พวกคุณก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับ เรื่องการอ่าน price action เบื้องต้นของ Intensive Traderist นะครับ 5 หัวข้อได้แก่ 1 หาแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับ ที่เราตีเส้นจาก time frame ใหญ่ไป time frame เล็กเลยนะครับ ดูว่าไหนมันทับซ้อนกันบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็หาจุดออกออเดอร์นะครับ โดยการหาไส้เทียนของ time frame ใหญ่นะครับ ที่เป็นแนวรับแนวต้านที่มีการทับซ้อนกันมากในหลายๆ time frame เลยนะครับ เราเรียกว่าแนวรับแนวต้านสำคัญ เพราะว่ามีการซื้อขายในปริมาณสูงมากกว่าแนวรับแนวต้านปกตินะครับ หลังจากนั้นเราก็มามองพฤติกรรมของตลาดนะครับ เพื่อหากับดักนะครับ ว่ามีกับดักอะไรบ้าง เราก็จะเจอกับดักแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญ ที่ทำให้เรา sell ต่ำลง buy สูงขึ้น โดยการที่ตลาดทำแนวรับให้สูงขึ้น แนวต้านให้ต่ำลง หลังจากนั้นเราก็เจอกับดักแท่งเทียนนะครับ ที่สร้างแท่งเทียนขึ้นมาให้เรา follow sell follow buy หรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับ ทั้งกราฟอดีตและกราฟปัจจุบัน หลังจากนั้นเราก็เจอกับดักเวลานะครับ หรือการ sideway ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับ อยากจะออกออเดอร์แทบเป็นแทบตาย และสุดท้ายเราก็มาแพ้ข่าว และ indicator ที่หลอกล่อให้เราออกออเดอร์ ในกับดักเหล่านั้นนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เลยต้องมาเรียนกันว่า โอเค เมื่อเรารู้ทุกอย่างแล้ว เราต้องมาตัดสินใจประยุกต์ว่า มาคาดการณ์ว่า เราจะออกออเดอร์หรือไม่ออกออเดอร์ ซึ่งกราฟชุดนี้เราตัดสินใจแล้วว่าเราไม่ออกออเดอร์ นะครับ ไม่ออกออเดอร์ เพราะฉะนั้นเราจึงไปตั้ง pending order ไว้ในจุดที่อยู่ในโซนนิ่งของ supply ที่มาจากแนวรับแนวต้านสำคัญ เราใช้ออกออเดอร์ที่ time frame ใหญ่ ก็คือ time frame H4 นะครับ และเราก็เรียนรู้เรื่องการหาจุดปิดออเดอร์ จุดปิดออเดอร์ที่ดีที่สุดของฝั่ง sell ก็คือจุดเปิดออเดอร์ buy จุดปิดออเดอร์ที่ดีที่สุดของฝั่ง buy ก็คือจุดเปิดออเดอร์ฝั่ง sell แต่จะต้องเป็น time frame ที่เล็กลงมานะครับ เช่นเราเปิด H4 เราต้องไปหาจุดปิดที่ H1 นะครับ แล้วคุณจะสามารถทำกำไรได้สูงสุด จากการออกออเดอร์ในไม้นั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือหลักการในการเปิดออเดอร์และปิดออเดอร์นะครับ ซึ่งจะคล้ายๆกับ hedging hedging คือการเปิดและเปิด แต่ การที่เทรดแบบนี้นะครับ ก็คือการหาจุดเปิดและหาจุดปิด มีการเปิดและปิด เปิดและปิด เปิดและปิดนะครับ ไม่ได้มีการ hedging เข้าใจไหมครับ เราก็รู้แล้วนะครับ เรามาทวนกันนะครับ ในระหว่าง 5 นาทีที่เหลือนี้นะครับ การอ่าน Price Action นะครับ เบื้องต้นนะครับของ Intensive เราหาแนวรับแนวต้านสำคัญจาก Time Frame ใหญ่เป็น Time Frame เล็ก เราหาจุดออกออเดอร์โดยหาไส้เทียน supply ของ Time Frame ใหญ่ที่เป็นแนวรับแนวต้านที่ทับซ้อนกัน เราเรียกว่าแนวรับแนวต้านสำคัญ เพราะว่ามีการซื้อขายในปริมาณที่สูงกว่าแนวรับแนวต้านปกตินะครับ เรามองหาพฤติกรรมของตลาดเพื่อหากับดักของเจ้านะครับ ซึ่งเราก็กำหนดกับดักออกมาว่าเรามีกับดักแนวรับแนวต้านที่ไม่สำคัญ ที่มันสร้างแนวต้านที่ต่ำลงให้เรา sell ต่ำลง แนวรับที่สูงขึ้นให้เรา buy สูงขึ้น กับดักแท่งเทียนนะครับที่ทำให้เป็นแท่งเทียนอดีตกับแท่งเทียนปัจจุบันนะครับให้เรา follow sell follow buy หรือ buy ที่แนวรับแนวต้านที่ไม่จำเป็นนะครับกับดักเรื่องเวลาที่มาฆ่าจิตวิทยาของเราทำให้เราเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดอยากออกออเดอร์ไม่มีออเดอร์สักทีนะครับและสุดท้ายก็คือเราถูกฆาตกรรมด้วยกับดักข่าวและเครื่องมือนะครับโดยการนำพากราฟไปสู่แนวรับแนวต้านและเกิดการเบรกขึ้นนะครับทำให้เราพอร์ตแตกพอร์ตระเบิดนะครับ พอเราเรียนรู้พฤติกรรมกับดักทั้งหมดเสร็จปั๊บนะครับวันนี้เราก็เอามาประยุกต์นะครับเข้ากับวิธีการของเจ้ามาประยุกต์ว่าเราตัดสินใจว่าเราจะออกออเดอร์หรือไม่ออกออเดอร์ซึ่งทำให้เราเห็นแล้วว่าช่วง sideway คือช่วงที่เราไม่ออกออเดอร์นะครับใน Intensive เราจึงทำการตั้ง pending นะครับ buy pending sell ไว้นะครับแล้วเราก็มาเรียนรู้กันเรื่องการหาจุดปิดออเดอร์นะครับซึ่งเราจุดปิดออเดอร์คือการออกออเดอร์ที่ time frame ใหญ่ปิดออเดอร์ที่ time frame เล็ก ก็คือออกออเดอร์ที่ supply zone จากแนวรับแนวต้านสำคัญนะครับก็จะกลายเป็น supply zone สำคัญ นะครับที่ time frame ใหญ่ไปปิดที่ supply zone สำคัญใน time frame เล็ก เช่นออกที่ H4 ก็ไปปิดที่ H1 จุดเปิด buy นะครับ จุดปิดที่ดีที่สุดของไม้ buy ก็คือ จุดเปิด sell ส่วนจุด ปิด sell ที่ดีที่สุดก็คือจุดเปิดไม้ buy นะครับเราได้เรียนรู้เรื่องนี้กันแล้วนะครับ ก็คือคล้ายๆ hedging เลย แค่เราเปิดและปิด จุดเปิด buy แล้วไปปิดที่ดีที่สุดคือจุดเปิด sell จุด ปิด sell ที่ดีที่สุดก็คือ จุดเปิด buy นะครับนี่สิ่งที่เราเรียนรู้กันไปในวันนี้นะครับ